สวัสดีครับ
ค่ะเกิดเหตุเพลิงไหม้ค่ะ
ชั้นไหนครับผม
ห้องบริเวณชั้น3ค่ะ
ชั้น3นะครับ
ตอนนี้เดี๋ยวพี่จะออกไประงับเหตุเบื้องต้นก่อนนะคะ
โอเคได้ครับผมถ้ายังไงคุณครูรบกวนไปดูที่เกิดเหตุให้ด้วยนะครับได้ครับเดี๋ยวจะรีบแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ครับครับสวัสดีครับ ขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับให้กับคณะครูและนักเรียนอาคารเฉลิมพระเกียรติทราบนะครับเนื่องจากตอนนี้นะครับบริเวณชั้น3นะครับเกิดน้ำรั่วไหลเข้าห้อง ควบคุมไฟนะครับขอให้เจ้าหน้าที่นะครับที่มีหน้าที่รับผิดชอบดูแลไปตรวจสอบที่บริเวณเกิดเหตุด้วยนะครับและขอแจ้งให้กับคุณครูประจำชั้นและนักเรียนทุกคนนะครับอยู่ในห้องเตรียมพร้อมให้เรียบร้อยครับ
ป.3/4 จำนวนนักเรียนครบค่ะ ครบค่ะ ป.4/1ครบค่ะ 6/2 6/3ครบค่ะ 5/6ครบแต่6/1ขาดครูนิ้งหนึ่งคนไม่รู้ว่าอยู่ไหนล่าสุดอยู่ที่ชั้น4
เป็นลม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  เป็นลมเป็นลมโอ้ยน้อง
นักเรียนที่อยู่ในห้องน้ำส่งฝ่ายพยาบาลปลอดภัยแล้วครับ
รับทราบ วันนี้ได้รับแจ้งมาจาก คุณครู ว่ามีผู้สูญหายเป็นคุณครูชื่อว่าคุณครูนิ้ง ได้รับบาดเจ็บ นะครับอยู่บริเวณชั้น3ก็ขอให้ทำการรักษาพยาบาลด่วน
เป็นได้พ้องเนี่ย โอ้แล้วเอา
วันนี้จากเหตุที่เกิดขึ้นในวันนี้ เราได้แก้ไขสถานการณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ไปก็ขอให้คุณครู แล้วก็ผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบ ในเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของทรัพย์สินความเสียหายอุปกรณ์อะไรต่างๆ นั้น ก็ขอให้ มาแจ้งที่ผอ.นะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่ามีการที่จะต้องประสานงานจากกลุ่มคนภายนอก หรือเราจะต้องมีการส่งข่าวสาร หรืออยากได้รับข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ในวันนี้ ขอให้ได้มาติดต่อที่ผอ.โดยตรงผอ.จะเป็นผู้ให้ข่าวสารข้อมูลนะครับ